สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุขุสุคนจากฝั่งลาวจากฝั่งไทยและต่างประเทศ วันนี้บ่าวไปสีบ่าวลาวกะ สิพาพี่น้องมากินตำมี่น้ำ สาววัสนากับสาว สาวโมเนาะ วันนี้กะ มากินน้ำกันเนาะพี่น้องป้าไปเบิ่งน้ำกันเลย
มาแล้ว
อืมมามาพี่น้องมา จวดเราได้นี่ กินแล้วได้
ตำส้ม
อืมกินตำส้มตำแรงตำมะฮุ่งใส่ ข้าวปุ้น
โทนเพื่อเดี๋ยวนี้นะ
โซน เอฟ ซี ลง ลุงก็โซนไหมมาเด้อ เอฟ ซี เด้อจ้ะเนาะ
เพื่อแห่ก็รถ
นี่เลย ดีที่ตัดเลย
จำหุ่งนี่แหละ
มันหุ่งจำกันไหม
ย่อมเป็นครก ครกน้อยมันดิบโอไปเลย
คุกเยอะนะ
อืม
อืม โอ้มันหุ่น
จำหุ่งนี่แค่นี้นี่ตัวมาคิด
มีเชื่อมาคิดบ่ลง
จำคิดกินน้ำไหมนะ
มีเชื่อมาคิดบ่จะลง
ไม่ถึงเลย ดูมีมากเพชรเลย เขาจูบไม่ได้หลาย
กินจะไปที่
กินก้อนกินก้อน
อืมเยอะ ดูหลายบ้าน
ไปแห้ว
นึ่งน้ำอีกนะฮะ
เพื่อบ่ถอยหลังเลยลง
ป้อนเพื่อกินอะไรก็รอ
พักผ่อน
ที่อันนะ กินคือกินมากกว่า
พักผ่อนเพื่อไหวก็ได้
อันนี้ อืม คือ
อืม
ไปเขามักไปกินปลาคากับ
ลืมเดียว
งานในซาวน่าก็กิน
ตำมะฮุก อืมกล้ามาอื่นฝนตกอ่ะ
แม่คะแนบ่
เทวดา
ไป
อะไรอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ขึ้นไปเจอแล้วนี่นะไม่นี่นะ
ไปเชื่ออยู่ในห้องไม่หันละ ไอ้ลูกโจรกบขี้เยอะบงกุน
อืม กูก็ว่าอยู่จูดนั่นน่ะกูกูที่ขายกูย่านหอนกูย่าพอ
เพราะมันตกแล้วนะฝน
ตกก็ตกย่านลบย่านแรงแค่นั้น
พายุเฮาตลอด
แซ่บบ่นะ บ่
แค่อังกฤษ
สีมือชาวร้านตามนะแซ่บอยู่วะ เข้มหรือจางก็เว้ารส
พอดี
พอดีกินนะพี่น้อง
ปิดแม่
ช่างมันหุ่นบ้าง เอาข้าวปุ้นมัดหนึ่งก็มีเห็ด กูว่ามัดน้อย
น้อยมันทำอย่างนี้ไหม
สร้างซื้อคือมัดอันมัดสีเหลือง
มันก็ละลายเพื่อข้าวปุ้น
ว่าอันนั้นแบบมัดง่าย
มัดอัน เขามัดโต๊ะสีเหลือง นี่ เงินสามพันเข้า
บอกไม่น่าเลย ใช่
เออ
มามาเมื่อคืนก็จะ
มื่ออื่นนี่มาหลายคนน่าจะใส่เอาเมื่อวันที่วันที่สิบ
โอ้เขากำลังลั่งมันเดี๋ยวนี้นะ
ยายใช่แล้ว มาหลายอีดินด้าอีโหด บักดาวบักเขน
โหดก็มามั้ง
มาเลย
โอ้
บ่ได้อีโหดนั้นได้ลูกตะโยน
เอาเลย ก็เดี๋ยวโหดบอลี่
สาวนะมาบ้าน บ้านสักที
เพื่อแบบ สาวไปดูหน้ากันเดียว
ลัดพี่เลยพี่มาพี่มาเนาะ
อีโดอีโดอีอีพออีป้อนให้มันมามันเถอะ มันติดผม ไม่ว่าอะไรก็ไม่ โชโช ไก่น้อยคือดิ
นี่
เออที่ถูกกินได้ละ
บ่เป็นเลยตาย เออ เออ ไม่เถอะ มึงเอาเหรอ มันเอาเป็น เราเป็น ปลามันเลย
แล้วกินตำมะฮุ่งจนยังเมินละ มานะกินตำมะฮุ่ง แซ่บขนาดพี่น้องอ่ะ อืม จนยังเมินละ ตำมะฮุ่งสำคัญ
ยังไม่ได้ ค่ะ
กินหลายๆร้านกินหลายๆมันยังใหญ่ไว้นะ
พอละ
ยายใหญ่แล้วบ่
พอละ
พ่อแล้วใหญ่นะ ยันเท่าใหญ่กว่านี้ <laughs> บอก สาวร้านตั้งสูงพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นผู้ชายก็จนขี้หึงแล้วสูงโพด
เมิด
มามามา
จงเลยเจ๊
โอ้อิ่มไปอิ่มเล่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะ ว่างหน้าหนีมันลำบากนี่
ไป
ก็จบเพลงเท่านี้เนาะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจ ให้บ่าวเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ทุกคนรับเบิ่งรับชม บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่